หุ้นที่มี most active volume วันนี้พี่เปียกจะเริ่มจากตัวไหนดีครับ
เอาตัวฮอตเลยตัว Advance ก่อนเลย
ADVANC นะครับ ก็ผมก็
อันนี้ Advance จริง
ครับ
ครับครับใช่ครับหมอใช่ครับ
ผมก็ดีใจกับนักลงทุนลูกค้านะฮะที่มี990 บาทจนป่านนี้ก็ยังไม่ขายนะแต่ถึงตรงนี้ <laughs> ถึงตรงนี้เอาไงดีครับพี่เปียก
อันนี้ต้องบอกว่า Advance เนี่ยเป็นหุ้นที่เป็นขาขึ้นมา เป็นปีแล้วเราก็เห็นว่ามันเป็นหุ้นชุด
ครับ
A ด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นหุ้นขาขึ้นเราก็เข้าจังหวะเก็งใหม่ซึ่งพอหลังๆเนี่ยในเดือนที่ผ่านมาเราก็บอกว่า มันรับหุ้นยากแปลว่าแรงซื้อมันแน่นนะ
อืม
เราก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลใดๆนะ มาเฉลยเนี่ยเมื่อวานวันนี้ตอนเช้าว่า เขาจ่ายปันผล
อืม
19 บาท
ครับ
อันนี้เราก็เข้าไปดูรายละเอียดโครงสร้างการจ่ายปันผลอันนี้เป็นคำแนะนำของผมให้ลูกค้าเมื่อเช้าแล้วด้วยนะครับคือเราคิดว่าเราจะขาย คือปกติเนี่ย Advance จะจ่ายปันผลอยู่ประมาณสัก ที่แบงค์ทำประมาณสัก10กว่าบาททั้งปี
ใช่ใช่ครับก็คือเกินที่แบงก์เขาแนะนำแล้ว
อันนี้เขาดันมีปันผลพิเศษ
<laughs> อืม
ปันผลพิเศษก็คือปันผลที่นอกเหนือ จากปกติ
ครับ
แล้วเขาเอาเงินมาจากไหนเอาไอ้รายการนี้มาจากไหนเขาเอามาจากรายการสะสมหุ้นกำไรสะสม
อืมครับ
กำไรสะสมของ Advance อันนี้ผมฟังจาก research ของกสิกรชื่อพี่พิสุทธิ์นะครับ
ครับ
จริงๆพี่พิสุทธิ์เนี่ยเคยอยู่ CSI ด้วยนะครับแต่ว่าแกย้ายไปกสิกรแต่นี่เป็นคนที่เก่งที่สุดในกลุ่มสื่อสาร
อืม
ถ้าคนมีโอกาสได้ฟังก็ฟังแกก็จะให้สัมภาษณ์อยู่เรื่อยๆเขามีถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก่อนนะเขามีกำไรสะสมอยู่ประมาณ 90,000 ล้าน
อืม
เขาเอามาจ่ายเราเนี่ย 80,000 ล้าน
ครับ
แปลว่าเขาเหลือกำไรสะสมอีก 10,000 ล้าน
อืม
แต่เขามีเงินสดอยู่แค่ 20,000 ล้าน
อ่า
เขาต้องกู้อีก 60,000 ล้าน 60,000 ล้าน
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ Advance จะต้องทำแล้วทำไมเขาต้องทำแบบนี้ คนที่เป็นเจ้าของ Advance ก็คือ Gulf
ครับ
สมมติว่าผมไป จริงๆมันเป็นกรณีทุกอันเหมือนกันหมดนะครับคนที่มาซื้อบริษัทเราเนี่ย CGS CGS ตอนที่ควบกับมาเลเซีย CGS CIMB แล้ว
ครับ
สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอาทรัพย์สินที่ เป็นของเราอะครับ เอาไปขายเสร็จแล้วก็จ่ายเป็นเงินปันผลออกไป สิ่งที่
อืม
Gulf ทำก็คือเอาทรัพย์สินที่เป็นกำไรสะสมเอามาจ่ายเป็นปันผล เวลากู้เนี่ยก็ต้องไปดู DE ratio ว่าพอกู้ 60,000 ล้านแล้วเนี่ย มัน DE ratio เป็นเท่าไหร่ก็อยู่ประมาณสัก ผมจำตัวเลขไม่ได้นะอันนี้เดี๋ยวไปเช็คอีกทีแล้วกันนะประมาณ2ซึ่งเป็นอะไรที่ธุรกิจเนี่ยเขายอมรับได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็หมายความว่าเขา ADVANC จะต้องกู้ไปจ่ายผู้ถือหุ้น
อืม
ผู้ถือหุ้นก็คือ GULF ซะเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับ
ครับ
GULF ก็จะได้เงินมาก้อนหนึ่ง ADVANC จบกระบวนการนี้เสร็จก็จะเหลือกำไรสะสมอยู่ประมาณ10,000 เดียว
อืม
จากนี้ก็จะเป็นการจ่าย ปันผลจากกำไร ซึ่งเขาอาจจะจ่าย payout ratio ผมเข้าใจว่า 70 80 ถึง 90 แล้วนะผมจำ
ครับ
แปลว่าเขาตึงหมดแล้วจากนี้ไปกราฟADVANC จะจ่ายปันผลใกล้เคียงกับปีที่แล้วหรือปีนี้
ครับ
จะไม่มีโอกาสมากกว่าส่วนการโตก็คงเป็นโตช้าๆไปเรื่อยๆ เพราะเราก็ ไม่ได้มีมือถือหลายเครื่องอัตราการใช้สัญญาอะไรก็ไม่ได้เยอะเพิ่มขึ้นก็อาจจะโตสัก 5% 10% ว่าไปปันผลก็จะได้เท่าเดิมอันนี้เป็นเหตุผลว่า ผมคิดว่า เราควรจะขายดีกว่า อันนี้แล้วขาย เอาปันผลก่อนแล้วขายหรือขายตอนนี้เลย
อืม เนี่ยแหละ
หลักของมันก็คือถ้ากำไรแล้วมันได้เกินปันผลอันนี้หลักเดิมของเราเลยนะ
ครับ
ถ้าเราบอกว่าเราเข้าไปเข้าตรงประมาณสักเอาล่าสุดเลยก็ได้นะ200 200 240อ่ะสมมติ
อืม
ตอนนี้กำไรอยู่ประมาณ130 บาทแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
มันเกินไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณขายได้เลย
อืม
คุณขายเพราะเราไม่ได้ซื้อเมื่อวานหรือซื้อวันนี้ซื้อเมื่อวานหรือวันนี้เราไม่แนะนำอยู่แล้ว
ครับ
เราจึงแนะนำให้ขายเพราะว่า จากนี้ไปเนี่ย คนที่จะซื้อเพื่อเอาปันผลเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าปีหน้ามันไม่ได้ปันผล
อืม
ขนาดนี้แล้ว
อืม
แล้วก็กองทุนหรือว่าพวกบอทหรือว่าพวกนักเก็งกำไรเนี่ย เขามักจะไม่ถือข้ามเอาปันผล
อืม
เขายังไม่ประกาศวัน X มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
ใกล้ๆวัน X สักเดือนหนึ่งก็จะมีแรงขาย
อืม
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าขายตรงนี้น่าจะดีกว่านี่คือเหตุผลนะ
ครับ
อันนี้คนที่ได้เงินปันผลไปเยอะๆอย่างกราฟเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไร จ่ายปันผลให้พวกเราไหม
อืม
ถ้าจ่ายปันผลให้พวกเราผู้ถือหุ้นเนี่ย ก็เราก็อาจจะได้2 บาทถึง2.50 บาทอันนี้เขายังไม่ประกาศเขาบอกเขาจะจ่ายแค่2 ครั้งถ้าจำเรื่องกราฟได้เนี่ยเขาก็จะบอกว่า
อืม
เขาจะจ่าย2 ครั้ง ปกติเขาจ่ายต่ำกว่าบาทนะผมถึงเช็คกับแบงก์อยู่เพราะฉะนั้นเป็น ก็2 บาท
อืม
เราก็ไปนั่งดูว่า50 บาทกับ2 บาทโอเคไหมถ้าโอเคเราก็เดี๋ยวว่าหาจังหวะซื้อกัน
อืม
แล้ว GULF เองเนี่ยก็มีโปรเจกต์ลงทุน พวก Data Center เขาลงไปประมาณ100เมกะวัตต์ไอตัวเลขนี่อย่ามึงอย่าซีเรียสผมมากนะผมก็จำบ้างลืมบ้างนะ
อืม
เขาอาจจะลงอีก100เมกะวัตต์ มันก็ต้องใช้เงินกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่ GULF จะจ่ายปันผลเยอะๆเกินกว่า2บาท ผมว่าน้อย เพราะฉะนั้น GULF ตรง50บาทก็น่าขายเช่นเดียว
อืม
ทีนี้ปัญหาคือขายแล้วเราจะไปไหน ผมก็บอกได้เลยว่าตอนนี้เราไม่มีหุ้นปันผลเลย
ใช่ครับ พอมีชุด
เราไม่
B-boy อยู่ครับเดี๋ยววันนี้จะให้ดูเพราะว่าวันนี้ก็ให้ลูกค้าเก็บไปอันนี้ดูกราฟนะครับ กราฟ
ครับ
นี่ฮะมันก็กระโดดพร้อมกันเลยนะพี่เปียกทิ้งแก็บเหมือนกัน
ไปพร้อมกัน
อืม
ไปพร้อมกัน แต่ถามว่าGULF ต้องรีบร้อนขายไหมก็ไม่ต้องรีบร้อนมากก็ได้เพราะว่า ผมยังไม่เห็นตัวเลขเขาเขาอาจจะจ่ายปันผลทั้งหมดของเงินที่ได้ไปจาก ADVANC ก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้ใจเขานะ แต่ว่าตอนนี้เขามีเงินจ่ายพวกเราแล้วล่ะแต่ว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่นั่นเอง
ฉะนั้นนักลงทุนลูกค้าที่มีทุน สองจุดนะครับนะจะมี2จุดนะทุนของเราจะมี2จุดนะ จุดแรกนี่เราซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับประมาณเดือนเมษายนนะครับ ตัวนี้นะฮะ38.50นะครับ ครั้งที่2เนี่ยเราก็มาซื้อตรงนี้ครับเดือนมิถุนาปีที่แล้วเช่นกัน ก็ราคานี้อีกครับ แล้วก็ล่าสุดที่พี่เปียกให้เข้าเพิ่มก็40 บาทนะตรงนี้ครับเมื่อประมาณเดือนธันวาคือปลายปีที่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ใครที่มีทุนตรงนี้อยู่นี่ก็นอนคงจะนอนยิ้มแล้วมั้งพี่เปียก <laughs> สบายใจ
ครับก็ไม่ได้รีบมันไม่ได้รีบเหมือน ADVANC เพราะว่ายังไง GULF เนี่ยก็จะจ่ายปันผล ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นอ่ะ
อ่า
จากปกติ
ครับ
ก็อาจจะเป็น2บาทก็ได้หรือ2.50 บาทก็ได้นะ คืออันนี้ผมค่อนข้างเดายากทั้งกลุ่มนี้นะทั้งกลุ่มเลยนะเพราะว่า
ครับ
อย่าง ADVANC เนี่ยไม่มีใครในตลาดคิดมาก่อนเลยนะว่าจะจ่ายปันผล19 บาท
<laughs> ครับ
มันเดายากตรงนี้แหละมันแล้วแต่คือเขาเป็นรายใหญ่มากนะแล้วเขาอยากทำอะไรเขาก็วางแผนแล้ว ก็ประกาศออกมาแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือมันไม่ข่าวมันไม่ค่อยรั่วมากนะ
ครับ
ถือว่าโอเคอีกตัวหนึ่งซึ่ง GULF ถือหุ้นอยู่ก็คือ K-Bank
ครับ
กับ KTB
อืม
ของแบงค์นะครับ
ครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันก็ได้ครับเพราะว่า
ครับ
มันเชื่อมโยงกันฮะ3ตัวเนี่ย4 ตัวเนี่ย
ไปดู มันเชื่อมโยงใช่ใช่มันเชื่อมโยง
นะก็อยากจะให้เราเห็นภาพรวมว่า ที่เราคิดไว้ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับก็คือผลออกมาก็คือ result ออกมาใช้ได้นะครับวิธีการคิดวิธีการลงทุนของเราก็ถือว่า
ครับ
ตรงเป้านะฮะนี่ K-Bank ครับ rebound ตรงเส้น50ครับพี่เปียก
K-Bank เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าจะจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะหรือเปล่าครับตลาดก็ไม่ค่อยแน่ใจก็เลย วันนี้ก็เลยไม่บวกเยอะเหมือน GULF เท่านั้นเองเพราะ GULF ที่เขาได้เต็มๆ
อืม ครับ แล้วก็ตัว KTB
KTB
อืม ก็ยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่อ่ะทั้งสองตัวนะครับ
ยังแข็งแรงยังแข็งแกร่งอยู่แต่ว่ามันแรงซื้อก็ถือว่าปกติเป็นโซน
ครับ
sideway ปกติ
ครับ นะ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็จะเหลือแค่ GULF ตัวเดียวที่ถ้าจะยังถือลุ้นได้แล้วก็ สำหรับ ADVANC เราแนะนำขายส่วน KBank กับ KTB ก็ ไม่ได้ไปทำอะไรมันไม่ได้ลงมาในจุดที่น่าจะซื้อได้
ครับ นะก็เป็นประเด็นที่นักทุนกำลังแบบอยากรู้มากเลย